สีพอดีโอ้สวยจังเลยโอ้ดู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  สวยมากโอ้ดู สวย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  สวยมากเลย
กีฬาสีเหรอ
เออ ฮะ
กีฬาสีเหรอ
กีฬาสีสินะ
อ๋อมาจัดที่จะมาเดินฝั่งนี้เออ
เออมาแล้วฝั่งนี้เออสวยงามสวยงาม
ดูดู
สวยงามมากเลย
เออ
แข่งกีฬาสี
ไม่เรียกธงธงธงอะไรอ่ะ
อ่ะโอ้สวยยังเลยนะดูคุณนั้นนี่สวยมากเลย
เนี่ยเราธงธงอะไรนะ
เอ้ยสวยจังเลยลูก <laughs> สวยมาก <laughs> สวยสวย โน่นขบวนกันไหมเรียกสวัสดีค่ะ <laughs> จ้าจ้าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ <laughs> สวยงามสวยงาม โอ้โห มาเจอกีฬาสีสวยมากลูกสวยมาก สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ขบวนยาวอยู่นั่นน่ะ ขบวนยาวอยู่ โอ้แข่งกีฬาสีกัน
ดูซินเดอเรลล่ามา
ไหนโอ้แล้วก็สวยน่ะ โหลากดินมาเลย
เออตัวเตี้ย
<laughs> โอ้สวยงามสวยงามเออมาเจอพอดี ตั้งขบวนใหม่ละ โอ้สวยอันนี้มีมีมีนะข้างในไง มีโครงข้างใน
เออ
เออสวยสวยสวยคนนี้ก็สวยอ่ะ โอ้โหสวย สวยทุกชุดทุกสีเลยอ่ะ นี่ก็สวย สวยมากลูกสวยมาก <laughs> อันนี้มันยาวกระโปรงยาวไงพ่อ สวยงามทุกสีเลย โอ้กีฬาสี <laughs> สวยงามมาก กีฬาสีกีฬาสีกีฬาสี <laughs> แข่งกีฬาสีกับโรงเรียน นู้นเข้าไปในโรงเรียนแล้ว กีฬาสี เราต้องหลบให้ให้กีฬาสีไปก่อน ทางไปโรงเรียน <laughs>
งงอะไรวะออกกีฬา
โอ้
เออเขามาจัดกระบวนตรงนี้ไม่น่าเกลียด
เออเขาก็ต้องมายังไงเขาพอดีแหละ
เออ หน้าโรงเรียนก็จัดออกนู้นนะออกนู้นจัดตรงกลาง
เออหน้าโรงเรียนพอดี
ดิ้งดิ้งไงเฟรมบิว
ไหนใช่ไหม ใช่ไหมน้องเฟรม เออ ว้าว